อ้าวไปดูเรื่องของโพลกันบ้างดีกว่า โพลของตำรวจสันติบาลเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นข่าวใหญ่โตทีเดียว
แต่ว่าค่ะ
สำนักงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาปฏิเสธนะคะล่าสุดว่าตำรวจสันติบาลไม่ได้จัดทำโพลเลือกตั้งโดยให้จเรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบต้นตอข่าวปล่อยแล้วก็ให้รายงานผลภายในสามวันด้วย พลตำรวจตรีประวุฒิถาวรสิรินะคะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันว่าไม่มีการสั่งการให้ตำรวจสันติบาลจัดทำโพลสำรวจการเลือกตั้งสสเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจสันติบาลโดยตำรวจสันติบาลมีหน้าที่เพียงจัดพื้นที่เฝ้าระวังเพื่อให้เจ้าหน้าที่วางกำลังดูแลให้เหมาะสมอย่างไรก็ตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นได้มีการมอบหมายให้จเรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้รายงานผลภายในสามวันค่ะ
ค่ะพลตำรวจตรีประวุฒินะคะยังพูดถึงเรื่องของสถิติการทำลายป้ายหาเสียงในขณะนี้ว่าป้ายหาเสียงตอนนี้ถูกทำลายไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ป้ายนะคะ และมีผู้สมัครรับเลือกตั้งร้องขอกำลังดูแลความปลอดภัยมาแล้ว สามร้อยสิบเก้า คน ซึ่งก็ได้มีการจัดส่งกำลังตำรวจไปดูแลรักษาความปลอดภัยให้แล้ว หกร้อยหกสิบ นายค่ะส่วนกรณีการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมอาวุธปืนสามกระบอกในท้องที่สน.ห้วยขวางเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการตั้งด่านตรวจค้นนะคะไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งแต่ก็ต้องมีการนำปลอกกระสุนมาตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับคดีใดหรือไม่ส่วนกรณีการหาเสียงผ่านเว็บไซต์ของพรรคการเมืองต่างๆนั้นพบว่าก็ยังมีการหาเสียงอย่างต่อเนื่องแต่จากการตรวจสอบยังไม่พบผู้กระทำความผิดหรือเข้าข่ายความผิดแต่อย่างใด ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวนางสาวทัศนีบูรณานุปกรณ์ผู้สมัครสสจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยติดเงินกับบัตรแนะนำตัวผู้สมัครนั้นขณะนี้นางสาวทัศนีได้ส่งตัวแทนเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสันทรายแล้วว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำนะคะ และก็ยังมีประเด็นที่ทางด้านพลตำรวจตรีประวุฒิย้ำถึงข่าวกระแสเงินสดที่หายจากระบบในช่วงเลือกตั้งกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทว่าจากการตรวจสอบจากผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไม่พบกระแสเงินสดสูญหายจากระบบแต่อย่างใดค่ะ ส่วนกรณีที่กลุ่มคนเสื้อแดงมีการจัดตั้งหมู่บ้านคนเสื้อแดงขึ้นมานั้นพบว่ามีการจัดตั้งมานานแล้วและได้มีการดำเนินการตรวจสอบแต่ไม่พบการกระทำผิดแต่ก็มีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางตำรวจมองว่าการจัดตั้งหมู่บ้านคนเสื้อแดงนั้นวัตถุประสงค์น่าจะเป็นไปเพื่อต้องการการรวมตัวกันเป็นกลุ่มมากกว่าค่ะ
ค่ะ ยังมีอีกโพลหนึ่งนะคะที่ ติดตามสำรวจความเห็นของประชาชนอย่างต่อเนื่องเป็นผลสำรวจจากสวนดุสิตโพลนะคะก็มีการไปสำรวจประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้พบว่า เบื่อหน่ายนักการเมืองที่หาเสียงด้วยการพูดพาดพิงหรือใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นให้เสียหายรวมไปถึงการพูดโกหกอวดอ้างสรรพคุณตัวเองจนเกินจริงใช่ไม่ใช่พี่น้องเป็นคนกลุ่มใหญ่ในนี้เปล่า นะคะเป็นคนส่วนใหญ่ในนี้ไหมคะ เบื่อไหม เบื่อหน่ายเหมือนกันนะคะ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะมีการสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศในหัวข้อหาเสียงเลือกตั้งอย่างไรจึงจะถูกใจประชาชน ก็พบว่าสิ่งที่ประชาชนอยากฟังหรืออยากรู้ในการหาเสียงของผู้สมัครสสณวันนี้มากที่สุดก็คือข้อหนึ่งนโยบายที่ชัดเจนของผู้สมัครสสสิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้าและประชาชนอยู่ดีมีสุข สามสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อสองการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลให้เจริญก้าวหน้าเศรษฐกิจหมุนเวียน ยี่สิบแปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในเรื่องของนโยบายอยู่นะคะข้อสามการให้ความสำคัญและสนับสนุนเรื่องที่มีความสำคัญระดับชาติไม่ว่าจะเป็นการศึกษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองโดยเฉพาะปัญหาความไม่สงบตามแนวชายแดน ยี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อสี่นะคะเรื่องเร่งด่วนหรือว่าสิ่งที่ทำเป็นอย่างแรกเมื่อได้เป็นสส สิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่คือสิ่งที่ประชาชน อยากรู้อยากฟังจากการหาเสียงของผู้สมัครสสณวันนี้มากที่สุดนะก็ดูแล้วเป็นเรื่องของนโยบายล้วนๆค่ะ
ค่ะส่วนสิ่งที่ประชาชนไม่อยากฟังหรือไม่อยากรู้มากที่สุดนะคะในการหาเสียงของผู้สมัครสสอันดับที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งก็คือการพูดจาพาดพิงบุคคลอื่นให้เสียหายการใส่ร้ายป้ายสี สามสิบแปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเรื่องโกหกหลักฐานเท็จ สามสิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สามก็คือการพูดยกยอตัวเองพูดจาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง สิบหกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สี่ก็คือการขุดคุยเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้วให้เป็นประเด็นขึ้นมาอีก สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยสิ่งที่ประชาชนอยากฝากบอกกับผู้สมัครสสที่กำลังหาเสียงอยู่ณวันนี้นะคะเรื่องแรกก็คือการหาเสียงอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช้วิธีสกปรกรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของนักการเมืองถึง สามสิบห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ขอให้เป็นสสที่ดีซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงกิน สามสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สามนะคะไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรขอให้ยอมรับตามความเป็นจริง สิบแปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สี่นะคะขอให้ตั้งใจทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ สิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นการสำรวจของศูนย์ดุสิตโพลนะคะ
ค่ะเป็นเรื่องที่อยากฟังหรืออยากรู้นะคะพี่น้องแถมโพลอีกโพลหนึ่งได้ไหม อยากเห็นกับไม่อยากเห็นเอาอยากเห็นก่อนอยากเห็นสสทำอะไรช่วงนี้ ไหนใครตอบได้ยกมือหน่อยค่ะ
โอ้ยเห็น
อยากเห็นอะไรคะ
เห็นแทบจะหมดแล้วเนาะ
อยากเห็นอะไรคะ อ่ะตอบแทนก็ได้ อยากเห็นผู้สมัครสสได้มีการประชันวิสัยทัศน์กันว่านโยบายที่จะทำต่อไปให้ประชาชนคืออะไร สิ่งที่จะเดินหน้าต่อไปคืออะไร คือเอาคือเอาสิ่งที่ตัวเองจะทำจริงๆเนี่ยมาให้ประชาชนได้เห็นนะคะจากการถ่ายทอดอาจจะผ่านทางช่องโทรทัศน์ หรือว่าเวทีปราศัย หรือมีการเดินไปในหมู่บ้านชุมชนต่างๆ ก็อยากเห็นสสพูดในสิ่งที่จะทำนะคะแล้วก็ขอให้ทำจริงๆ ส่วนที่ไม่อยากเห็นพี่น้อง ไม่อยากเห็นนี่มีเยอะเลย ไม่อยากเห็นสสไปหยิบกล้วยบ้านชาวบ้านมากิน ไม่อยากเห็นสสไถนา ไม่อยากเห็นผู้สมัครสสไปปิ้งปลาดังโกอะไรไปทำนองเนี่ยไม่อยากเห็นเลยไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะ ไม่รู้จะเอามาให้เห็นทำไมนะคะไปทอดปลาดังโกไปปิ้งกล้วยแขกอะไรเงี้ยคือมันไม่เกี่ยวกันเลยอะนะเห็นแล้วมันรู้สึกว่าสร้างภาพชัดๆใช่ไม่ใช่พี่น้อง
คืออยากตอบคำถามน้องแพรว่าบอกว่าอยากเห็นสสแสดงวิสัยทัศน์นโยบายต่างๆที่เขาพูดถึงพี่ตอบให้ได้เลยว่าเป็นไปได้ยากเพราะว่านโยบายของแต่ละพรรคการเมืองของสสแต่ละคนเนี่ยเป็นนโยบายขายฝันทั้งนั้นค่ะน้องแพรมันทำจริงได้ยากมากเพราะฉะนั้นการมาแสดงวิสัยทัศน์คือการผูกมัดตัวเองว่าเราต้องทำตามนโยบายเขาไม่ทำหรอกค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากเห็นเนี่ย คืออยากเห็นผู้สมัครสสทุกคนเนี่ยมีใจที่เป็นธรรมยอมรับหน่อยเถอะไอ้ป้ายโหวตโนเนี่ยใช่ไม่ใช่พี่น้อง เมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งสส ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณหรือไม่เลือกคุณก็ได้ใช่ไม่ใช่และป้ายโหวตโนถือเป็นป้ายรณรงค์ให้ประชาชนเลือกแต่คนดีเข้าไปอยู่ในสภาไม่ใช่เลือกควายไม่ใช่เลือกเหี้ยไม่ใช่เลือกลิงไม่ใช่เลือกหมาหรือเลือกเสือเข้าไปใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากเห็นคือเห็นผู้สมัครสส มีใจเป็นธรรมหน่อยนะคิดซะว่าไอ้ตัวหมาตัวลิงตัวเหี้ยตัวเสือเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครเหมือนกันนะกรุณายอมรับมันด้วยนะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอสัตว์พวกนี้เนี่ยมันถูกรังเกียจจากสังคมซะเหลือเกินนะคะเดี๋ยวก็จะมาปลดเดี๋ยวก็จะมาถอนเดี๋ยวก็ถูกทำลายไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรให้หนักหัวชาวบ้านใช่ไม่ใช่พี่น้อง
มันไปแทง
มันก็อยู่ของมันดีๆเนี่ยนะ
มันไปแทงใจดำนักการเมืองบางคนไงเขาก็เลยทนไม่ได้นะคะ
ค่ะ